สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็มีพัสดุตีกลับนะคะ เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ทักไลน์กลับมาด้วยนะ กล่องแรกนะคะ นี้จะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะน้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่จะเป็นชื่อไลน์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นมินิพีชนะคะ2ชิ้น2สีนะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์ค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นตัวโคนี่นะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นปังปอนากุเดธมะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสระแก้วค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นเงินทอนแล้วก็เบดดอสีชมพูนะคะ1ชิ้น มะม่วงอันนี้จะเป็นมังคุดนะคะพูดผิดคุดนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็ เป็นมินิพีชนะ นี่นะคะ อีก2ชิ้นนะ อันนี้จะมีเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นเมลอนนะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็มินิพีชนะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็น ไอติมโคนเป็ดฟ้านะคะ1ชิ้นค่ะ ปังเปี๊ยะนะคะ1ชิ้น โมนิโมนินะคะ1ค่ะ แล้วก็มินิพีชนะคะ1ชิ้นนะ มินิบันแพนด้านะคะอีก1ชิ้นนะอันนี้จะเป็นพวงกุญแจมาริโอนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลานะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นฟันนะคะ1ชิ้น เบดดอสีชมพูนะคะ1แล้วก็มินิพีชนะ นี่นะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากลำปางค่ะ อย่างแรกจะมีเป็นปังเปียะนะคะ1ชิ้น แล้วก็ขนมปังโรยเกล็ดน้ำตาลนะคะ1 yamroll คิตตี้นะคะ แล้วก็เป็น Animal Bun นะคะ แพนเค้กหน้าตลก มินิบันแก้มแดงนะคะ แล้วก็มินิโดนัทคิตตี้นะคะ อีก2ชิ้นนะ ก็กล่องนี้นะคะจะมีเป็นเงินทอนกับพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นแพนกวินนะคะ1ชิ้น เบดดอสีชมพูนะคะ1ชิ้น แล้วก็ตัวโมนิโมนินะคะ อีก1กล่องนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากจันทบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเซตมินินะคะ1เซตค่ะ แล้วก็เบดดอสีชมพูนะคะ1ขนมปังโรยเกล็ดน้ำตาลนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็น เป็ดนะคะ ลูกเจี๊ยบนะลูกเจี๊ยบนะคะ1ชิ้น เป็ด1ชิ้นค่ะ แล้วก็มังคุดชมพูนะคะ1ซาลาเปาอิโมจินะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นหยดน้ำนะคะ1ค่ะ อุนจินะคะอีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจกล่องนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสตูลค่ะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะ1ชิ้นนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง11คนมากๆเลยนะคะ